สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ช่อดอกไม้จากเบิร์ดถึงแตงโมแอบวางหน้าจุดบรรจุอัฐิก่อนวันพิธี เผยข้อความบนป้ายสุดซึ้งเตรียมแบ่งอัฐิให้แม่แฟนหนุ่มครอบครัวพ่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบห้า ที่คริสตจักรเมธอดิสท์รังสิตคลองสี่ จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางภนิดาศิริยุทธโยธิน แม่ของแตงโม พร้อมนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ หรือสสเต้ หัวหน้าพรรคศรีวิไลเดินทางมาเก็บอัฐิดาราสาวแตงโมนิดา หลังทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยครอบครัวเตรียมนำอัฐิส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่ช่องหมายเลขเก้า บริเวณระเบียงอาลัย ซึ่งอยู่ติดกับพ่อโสภัทรวิรพงศ์คุณพ่อของแตงโมค่ะ โดยภาพของแตงโมที่หน้าป้ายบรรจุอัฐิใช้รูปที่ดาราสาวใส่ชุดสีขาว และใบหน้าสดใส พร้อมข้อความว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณหน้าจุดบรรจุอัฐิแตงโมพบช่อดอกกุหลาบสีชมพูวางอยู่ด้านหน้าในสภาพเริ่มเหี่ยวเฉา ก่อนทราบว่าเจ้าของช่อดอกไม้ดังกล่าวคือเบิร์ดแฟนแตงโมค่ะ ที่นำช่อดอกกุหลาบมาไว้ให้แฟนสาวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนางภนิดาเปิดใจว่าสำหรับอัฐิแตงโมจะแบ่งให้แม่และเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมด้วย โดยเบิร์ดขอไว้และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เบิร์ดแอบเอาช่อดอกไม้มาวางไว้แล้ว นอกจากนี้อัฐิของแตงโมยังแบ่งให้ครอบครัวพ่อแตงโมด้วย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ